สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะแน่นอนที่สุดมาเจอผมเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้ก็มีรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะหรือว่าฉายาเขาจะเป็นเจ้าตัวคุกกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้าลีดเดอร์นะฮะปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับถึงแม้จะเป็นตัว สองจุดสี่ นะ แต่ว่าเขาได้เป็นตัว Sigma โฟร์ นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับนะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าบวกกับขุมพลังนะฮะ นะ Sigma โฟร์ มาให้ด้วยนะครับได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะตัวรถเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณล้านห้าล้านหกนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนี้นะฮะมือสองไม่ถึงล้านนะครับเพียงนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนี่เลยไม่ถึงล้านนะฮะ อ่านะครับใครที่สนใจนะฮะคันนี้นะครับ มั่นใจว่าเครดิตดีมีเครดิตเกินปีนะครับผ่อนดีผ่อนตรงนะ ลูกค้านะครับ เอาบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ จะทำอาชีพอะไรก็ได้นะฮะแต่ขอให้ลูกค้ามีเครดิตเกินปีผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นผ่อน บัตรเครดิตนะฮะสินเชื่อเงินสดต่างๆนะฮะให้เกินปีนะฮะผ่อนดีผ่อนตรงเราก็นะทำให้ได้นะครับ นะ แล้วก็เอกสารไม่ยุ่งยากบัตรประชาชนใบเดียวนะฮะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดหกเก้า นะครับ นะเจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า แล้วก็ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะฮะค่าดำเนินการฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับนี่เลยอ่าใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเจ้าตัวนะครับ ลีเดอร์คันนี้นะครับอ่ะ คันนี้นะฮะก็โฉมหน้าก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาใหม่นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟกระจังหน้านะครับกันชนต่างๆนะครับเปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่าเป็นโฉมลีเดอร์นะครับไฟหน้า bi-beam แอล อี ดี นะครับนะเป็นหลอดแก้วแบบนี้มี Daytime Running Light นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้นะตัว V มีเซ็นเซอร์มาให้มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวของเขาจะเป็น แอล อี ดี แต่ยังไม่เป็น Sequence Light นะครับนะจะเป็นแบบ แอล อี ดี เฉยๆนะครับ นี่เลยกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีโครเมียมนะครับ ตัวรถสีบรอนซ์เงินนะฮะหรือว่าสีเทานะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะคันนี้ ยางจะเป็นยางดันล็อกปี สองพันยี่สิบสาม ล้ออัลลอยนะฮะขอบ สิบแปด นะครับ นี่เลยดิสเบรกนะฮะช่วงลงช่วงล่างต่างๆสวยๆเลยนะครับ อ่ากระจกพับปรับไฟฟ้านะครับไฟเลี้ยวนะครับ นะไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับนี่เลยนะฮะ อ่าโคมตัวรถนะครับ สีไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะนะฮะต้องบอกว่าสวยมากนะครับดิสเบรกสี่ล้อมีนะครับ rack roof rack มาให้นะครับเบ้าเปิดเป็นสีโครเมียมนะฮะเป็นแบบ smart keyless นะฮะกระจกนะฮะ auto alarm นะครับ กระจกนิรภัยแล้วก็เม็ดอาร์ต sealer ต่างๆนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ภายในนะฮะมาโทนสีดำนะฮะเป็นสีคุมโทนนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลย นะครับ อ่ามี cool box มาให้นะครับ นี่นะฮะคู่มือต่างๆอยู่ครบนะครับ ตัวนี้นะฮะมันจะแตกต่างกับตัว Legender แค่ตรงจอแล้วก็เครื่องเสียงนะครับ นะตัวนี้จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับยังไม่มี Map Navigator มาให้นะครับ นะ Air Auto แล้วนะครับนะตัวนั้นก็จะเป็นเกียร์เกียร์โฟร์นะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้หก speed แบบขั้นบันไดมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode กระจกตัดแสงนะครับภายในสวยๆเลยนะครับ ภายในสวยๆเลยคันนี้นะครับอ่ะด้านท้ายเนี่ยเหมือนแบบโหยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะ สวยมากนะครับนะ belt ก็จะเป็น belt ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ model year ปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ นะนี่นะครับสวย นะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะครับเพื่อนๆที่เสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีนะครับอยู่ท้ายซอยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไม่แตกต่างอะไรกับตัว Legender เลยนะฮะไฟท้ายเหมือนกันนะครับนะเป็น แอล อี ดี นะครับมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดมีกล้องถอยหลังนะครับโลโก้ Sigma โฟร์ มีมาให้นะครับเสารับสัญญาณเป็นแบบครีบฉลามนะครับประตูท้ายไฟฟ้านะครับนี่สะดวกสะดวกสบายต่อการใช้งานนะฮะ น็อตไม่มีขยับนะฮะน็อตหน้าหลังเดิมๆนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นะต้องมาดูตัวจริงนะฮะลูกค้านะครับผมสนใจยังไงนะฮะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับนะ เป็น push start นะครับเลขไมล์เจ็ดหมื่นหกพันนะครับ นี่นะฮะเบาะเบอร์ต่างๆสวยๆเลย นะฮะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเลยนะ อ่ะพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะตัวนี้ห้องเครื่องจะเป็นตัวเครื่องรหัส สอง จี ดี นะครับ นะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ นะห้องเครื่องสวยๆแห้งๆเลยนะครับ ห้องเครื่องสวยๆแห้งๆเลยนะครับผมนี่เลย นะรถจะเป็นนะครับเดือนพฤศจิกปี สองพันยี่สิบ นะฮะ นะปลายปีมันก็เลยเลยจดทะเบียนนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมคางนุงคางหน้าต่างๆเดิมๆเลยนะฮะ อ่านี่นะครับ นะก็ฝากด้วยนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับกับเจ้าตัว นะครับ Fortuner นะฮะ คันนี้นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันนะฮะก็ฝากด้วยเลยครับ เป็นตัว All New Fortuner สองจุดสี่ V นะฮะ Sigma โฟร์ โฟร์ Wheel Drive นะครับ เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นกิโลนะฮะ ราคาค่าตัว เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับนะ อ่ะฝากด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ